อ่ะ
ยังโอเคครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่สามย่านนะ แล้วก็มาที่ร้านน้ำอะไรครับพี่
ร้านมารุเทวรัส
มุกิวรัสโตนะ โอเค เดินมาเจอรูปโมเดลไคโด แล้วก็มาโก้นะ ก็เลยถามพี่เขาว่า ราคาเท่าไหร่ เขาก็เลยบอกว่ามันอยู่ตรงนี้ มันต้องจับฉลากเท่านั้น นะครับ มันต้องจับฉลากเท่านั้นถึงจะมีโอกาสได้นะ โอเค แล้วจับฉลากใบละสี่ร้อยห้าสิบ ผมก็เลยว่าเออ เราเรามาลองจับฉลากกันหน่อยดีกว่า แล้วก็ไม่ได้ถ่ายคลิปมานานแล้ว ก็ถ่ายให้คนดูแล้วกันนะครับ อ่ะผมขอขยับเองดีกว่า อ่ะ นี่นะครับ เราจะเลือกนะ เละนิดนึงนะครับ มา สองใบ โอเค นี่ครับพี่ มาดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้างนะ เก้าร้อยบาทจะเกลือหรือเปล่า แกะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะดึงปุ๊บเลย
อ่ะมาทุกคนดูพร้อมกัน โฟกัสนะ ได้ปะหนึ่ง เออถ่ายแนวตั้งแน่นอนแน่นอนนะสามสี่ ปึ๊บ นี่คืออะไรครับ
สุดท้ายเลยปุ๊บ
C
สี่เป็นผ้าเป็นผ้าขนหนู
C โอ้โห เราต้องได้ A หรือ B เท่านั้นนะครับ
ใช่
โอเค ต่อไปครับเหลืออีกใบหนึ่ง เรามาดูกันว่าเราจะได้ A หรือ B นะครับ ขอ A วะ
ปุ๊บ
D
เดี๋ยวลงมาเป็นภาพวาดค่ะ
โอเค อ่ะ มาดูของรางวัลกันภาพคนหนูกับภาพวาด
อันนี้เป็นภาพวาด อันนี้เลือกได้เลย
ภาพวาดไม่ใช่ภาพปริ้นมาใช่ไหมภาพวาดเลยใช่ไหม แล้วถ้าเกิดผมได้ C แล้วผมอยากได้ภาพวาดสองอันได้ไหม
ไม่ได้ค่ะเพราะฉลากของเราต้องครบตามรางวัลจำนวนนี้หมดเลยเราจะต้องแปะรางวัล
ไม่ได้ใช่ไหม โอ้นี่นะทุกคนก็มีภาพวาดสวยๆทั้งนั้นนะ เฮ้ยสี่ร้อยห้าสิบบาทถือว่าโอเคนะได้ภาพวาดเนี้ย ไม่ไม่ไม่แย่นะ มีใครชอบภาพไหนกันบ้างนะ อันนี้เป็นจำชื่อไม่ได้ละไอตัวบาเลีย นี่นะครับ อันนี้ S เอาอันนี้ละกันฉากนี้มันชอบ อ่ะ ภาพนี้ก็สวยนะซีซ่ากับลูฟี่
ใกล้เคียงผ้าขนหนู
ผ้าขนหนู
อันนี้คือลายผลไม้ปีศาจลายรอ
ไอ ผ้าขนหนูหรือผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดหน้าใช่ไหม
ใช่ค่ะจะเป็นผืนยาว
อ๋อ
มีเอส เหลือมันไม่เหลือไม่ครบแล้วค่ะ
มันมันคือลายผลไม้ปีศาจใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อมีนี่มีฟลามิงโก้มี
แล้วก็อันนี้เหลือโบอา
เอาฟลามิงโก้ดีกว่าครับ
ฟลามิงโก้
มีฟลามิงโก้ไหม
น่าจะ
ดงกี้โฮเต้
หมดนะ
โอ้หมดพอดีเหรอ
ใช่อันนี้ป่ะ ไม่ใช่นะบางที่หมดค่ะ
ทั้งหมดเอา S ก็ได้ครับ
เอสนะ ไม่ใช่มีเอส
photocard บี เอสโอเคครับ
นี่ค่ะ ค่ะ
โอเคครับนี่ก็คือของที่เราได้นะครับก็คือเป็นเอ่อ ผ้าเช็ดหน้าเนาะแล้วก็เป็น รูปวาดนะครับ รูปวาดอ่าลูฟี่สู้กับไอ ซี พี ไนน์ อ่ะ ชื่ออะไรนะ หมัดชมจันทร์อ่ะไม่ไม่ได้ดูตอนเก่านานแล้ว ลืมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยถ้าครบสักร้อยสองร้อยไลค์แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะทำต่อแล้วก็เออลองลองไปจับพวกแมวในเกม เสียงคูปองไอ้ไม่ใช่เสียงคูปอง ไปจับคูปองจับฉลากอะไรเงี้ยรู้สึกมันสนุกดีนะครับ รอบหน้าใครอยากให้ไปล่ารางวัลนะ ไปล่ารางวัลที่ไหนไปล่าพวก อะไรอ่ะหรือแบบจับกาชาปองหรือแบบอยากเห็นคลิปแบบนี้อีกอ่ะ กดไลค์ไว้แล้วกดคอมเมนต์ว่าอยากดูอีกนะเออถ้าเกิดว่าผลตอบรับดีเดี๋ยวไปทำต่อ ถ้าผลตอบรับไม่ดีก็ ก็ก็ไม่ทำไง <laughs> เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย